ค่ะสำหรับจังหวัดตากนะคะเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางการค้าชายแดน โดยเราเป็นประตูการค้าสู่เมียนมานะคะแล้วก็บนเส้น East West Economic Corridor นะคะซึ่งในการจัดงานของ Virtual Exhibition ในครั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องจากเราเห็นศักยภาพของจังหวัด แล้วก็เห็นศักยภาพของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างทั้ง 5 จังหวัดนะคะโดยในส่วนของจังหวัดตากเองเนี่ยมีประตูการค้าเชื่อมยังเมียนมาแล้วก็ยังเชื่อมไปทางมณีปุระของประเทศอินเดียนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยเรายังอยู่ใกล้ในส่วนของจีนตอนใต้นะคะจากจำนวนผู้บริโภคนะคะที่อยู่ใน2ประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะแล้วก็ในส่วนของอินเดียเนี่ยมีศักยภาพนะคะแล้วก็มีจำนวนผู้บริโภคในส่วนของ 4-5 ประเทศนี้นะคะ กว่า 2,800 ล้านคนนะคะซึ่งถือว่าการขยายตัวในอนาคตถ้าหากว่าเศรษฐกิจการค้านะคะมีความนิ่งเนี่ยก็ถือว่าศักยภาพในส่วนที่เราจะกระจายสินค้าไปสู่อินเดียแล้วก็ไปสู่ประเทศจีนตอนใต้แล้วก็รวมทั้งในส่วนของสปป.ลาวด้วยโดยเฉพาะเส้นทางรถไฟที่จากสปป.ลาวนะคะไปประเทศจีนเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางการค้าแล้วก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของมูลค่าทางการค้าให้กับประเทศไทยได้นะคะก็ถือว่าในการจัดงานครั้งนี้เราต้องการที่จะเชื่อมสินค้าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างทั้ง5จังหวัดนะคะกระจายไปสู่ทั้งสปป.ลาวเมียนมานะคะแล้วก็อินเดียรวมทั้งจีนตอนใต้ด้วยนะคะการสร้างแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเราต้องการตอบสนองในเรื่องของการค้ายุคใหม่การค้าที่ไร้รอยต่อนะคะแล้วก็สามารถที่จะเจรจาธุรกิจได้หลังจากมีการจัดงานแล้วแล้วก็ยังสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดในปีถัดๆไปได้ด้วยค่ะ